งานรุ่งความสัมพันธ์แย่คุณนั้นยังกลัวสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับที่บอกว่าอยากมีรายได้จากเดือนละแสนเป็นเดือนละห้าแสนทุกครั้งที่เขาถึงห้าแสนก็จะตกลงทุกครั้งที่เขาทำงานขึ้นมาเสร็จถึงห้าแสนก็ตกลงเหมือนเดิมขึ้นมาแบบนี้เป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกเรามาคุยกันว่าแล้วเขานั้นเกิดอะไรขึ้นในความคิดของเขาที่ทำให้รายได้ขึ้นแล้วตกลงเราก็มาเจอว่าเขาคิดว่าพอรายได้ถึงห้าแสนแล้วจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวชีวิตของครอบครัวต้องพังแน่เลยจะไม่มีโอกาสได้เจอลูกนะครับไม่มีโอกาสได้เจอสามีหรือภรรยาของเขาเพราะฉะนั้นพอเราเคลียร์ความคิดนี้แล้วว่ามีรายได้ห้าแสนชีวิตก็สบายได้เขาสามารถที่จัดการทั้งสองเรื่องได้ทั้งงานด้วยความสัมพันธ์ด้วยเมื่อเขาเริ่มเชื่อว่าเขาสามารถที่จะมีทั้งสองอย่างคู่กันได้เขาก็เริ่มมีรายได้เดือนละห้าแสนนะฮะและตอนนี้ก็ไปห้าแสนเสถียรเสถียรในทุกๆเดือนได้เพราะฉะนั้นให้คุณลองดูนะครับว่าคุณนั้นเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่คิดว่าถ้ามีเงินเยอะมากขึ้นความสัมพันธ์ของคุณครอบครัวของคุณจะแตกแยกกันลองดูนะครับว่าคุณทับซ้อนสองเรื่องนี้หรือเปล่าลองดูครับ